สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว siriporn ponpuak ตำแหน่งครูนะคะ เป็นนจพ.ประจำหน่วยงานโรงเรียนบ้านป่าข่า โรงเรียนบ้านป่าข่านะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านป่าข่า ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านป่าข่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มีนักเรียนทั้งหมด 31 คน มีผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น 8 คนนะคะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ในการทำงานนะคะที่ทำหน้าที่เป็นนจพ.ประจำหน่วยงานนะคะ มีความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าโรงเรียนบ้านป่าข่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ แต่มีการทำงานที่เป็นระบบนะคะ สังคมการทำงานนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ผลักดันนะคะ ให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองนะคะทำให้เกิดคุณภาพ และก็บรรลุเป้าหมายในการทำงาน ทุกคนต่างรู้หน้าที่ และก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง อีกทั้งการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานนะคะทำให้ทุกคนที่มาทำงานที่โรงเรียนบ้านป่าข่านะคะ มีความสุข ทุกงานที่องค์กรนะคะ มีความพร้อมก็จะเกิดจากคนในองค์กรทุกคนนะคะ มีความรักและก็สามัคคีกันค่ะสำหรับจุดเด่นนะคะที่เห็นจากตัวของคนพิการนะคะในการจ้างงานของคุณลัดดาชูชื่นนะคะ ซึ่งเป็นปีที่2นะคะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความพร้อมนะคะ ในด้านประสบการณ์ในการทำงานเทียบเท่ากับคนปกติทั่วไปค่ะ ทุกคนในองค์กรนะคะ มองเห็นความทุ่มเท ความเสียสละในการทำงานของคนพิการหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นเสียสละทำงานนอกเวลาราชการนะคะร่วมงานกับคณะทำงานไม่เคยหลีกเลี่ยงหรือว่าหลีกหนีปัญหานะคะ ยิ่งทำงานด้วยกันนะคะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าผู้พิการนะคะเป็นที่ปรึกษา และก็ให้คำแนะนำได้หลายๆเรื่องนะคะ เช่นในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีทางชุมชนนะคะ การปฏิบัติตนในการร่วมงานของชุมชนนะคะ ทักษะในด้านการงานอาชีพนะคะ ถือเป็นการเพิ่มพูนความรู้นะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำงานได้เป็นอย่างดี สำหรับข้อดีนะคะของการจ้างงานคนพิการนะคะ จากการที่เราได้รับการจ้างงานคนพิการนะคะ โรงเรียนของเรานะคะก็มีบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่นะคะภายในโรงเรียนทำให้การดำเนินงานต่างๆภายในโรงเรียนมีการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นนะคะ และยังทำให้คณะทำงานนะคะ ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณภาพและเกิดประโยชน์นะคะในหลายๆด้านนะคะ และด้วยความสามารถนะคะของคนพิการทำให้หน่วยงานของเรานะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่น่าอยู่นะคะ ผู้เรียนนะคะก็เกิดการเรียนรู้นะคะ มีความรู้ความสามารถในการ จัดทำกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นนะคะ โดยมีการร่วมมือร่วมใจของผู้พิการและก็คณะทำงานของครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านป่าข่าค่ะ สิ่งที่อยากเห็นคนพิการนะคะ มีการพัฒนานะคะ หรือเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ถือว่าเป็นความคาดหวัง อย่างหนึ่งนะคะ ในตัวคนพิการนะคะ ก็คือทางหน่วยงานนะคะ ก็อยากเห็นคนพิการนะคะ เข้าร่วม กิจกรรมการแข่งขันนะคะ ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะคะ โดยการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันนะคะ เป็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้ไปศึกษาดูงานในด้านอื่นๆ เช่น การแข่งขันมารยาทไทยนะคะ กลุ่มสาระสังคมศึกษานะคะ หรือว่าจะเป็นการเล่านิทานคุณธรรมนะคะ ซึ่งช่วยให้ ผู้พิการนะคะ ได้เข้าใจแล้วก็แสดงออกถึงความสามารถ ในเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ทางโรงเรียนบ้านป่าข่านะคะ ได้รับการสนับสนุนจากการจ้างงานคนพิการนะคะ ก็คือ ได้โอกาสนะคะ มีคนพิการที่เก่ง และก็มีความสามารถนะคะ เป็นประโยชน์มากต่อหน่วยงาน และก็นักเรียนนะคะ ได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีจากผู้พิการนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และก็คณะครูนะคะ บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ บริษัทอิตันไทยวิศวกรรมจำกัดนะคะ ที่สนับสนุนการจ้างงานคนพิการในครั้งนี้ แล้วก็ขอให้บริษัทนะคะ สนับสนุนคนพิการในทุกๆปีต่อไปด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลัดดาชูชื่น อายุ 45 ปี เป็นผู้พิการ ซึ่งได้รับการจ้างงานจากบริษัทอีตันไทยวิศวกรรมจำกัดมาเป็นเวลา 2 ปีแล้ว รายละเอียดงานที่ได้รับผิดชอบ งานหลักๆที่รับผิดชอบอยู่ ก็จะเป็นแม่ครัว ประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน เริ่มไปตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบของแต่ละวัน เพื่อประกอบอาหาร รวมไปถึงการจัดเก็บล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในครัว ถาดใส่อาหารให้เด็ก ทำความสะอาดห้องครัว โรงอาหาร และรอบๆอาคาร ร่วมทำกิจกรรมต่างๆที่ทางหน่วยงานจัดขึ้น รวมทั้งงานด้านเอกสารและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากทางหน่วยงาน ผลการออม รายได้จากการทำงานทั้งรายได้เสริม ดิฉันได้นำเงินจากการออมไปปรับปรุง ซ่อมแซม บ้านพักที่อาศัยอยู่กับครอบครัวให้มีสภาพดีขึ้น การช่วยเหลือสังคม ร่วมเป็นจิตอาสาพร้อมคนในชุมชน ทำความสะอาด โดยการตัดกิ่งไม้ที่รกครึ้ม กวาดเศษขยะ เศษใบไม้รอบๆชุมชน และบริเวณวัดเพื่อให้ชุมชนน่าอยู่ยิ่งขึ้น เป้าหมายการทำงานในอนาคต มุ่งมั่นและจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ พร้อมที่จะเรียนรู้งานใหม่ๆที่ทางหน่วยงานมอบหมายให้ รับฟังคำชี้แนะต่างๆ ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง และจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพื่องานที่ได้รับมอบหมายนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สรุปผลลัพธ์จากการทำงานที่ผ่านมา นอกจากงานประกอบอาหารกลางวันแล้ว งานที่ทำให้มีความภูมิใจอีกอย่างคือ ได้ร่วมทำกิจกรรมกับทางโรงเรียน ทางโรงเรียนหรือหน่วยงานได้เห็นความสามารถและเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็น แสดงความสามารถ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนั้นๆ ผลการดูแลสุขภาพ จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ก็จะเห็นผลดีมากเรื่องสุขภาพ เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน จากกินน้ำหวานมากก็จะน้อยลง ลดเค็ม ลดมัน ได้กินผักมากขึ้น ดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย จะเห็นชัดเจนมากกับระบบขับถ่าย รวมไปถึงการออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำให้รู้สึกว่าร่างกายกระฉับกระเฉงขึ้น พร้อมทั้งสุขภาพจิตก็ยังดีขึ้นอีกด้วยค่ะ